สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ aksononlearn กับคุณครูแอนนานะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เรามาพบกันในวิชานาฏศิลป์ไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ เรื่องการออกแบบเครื่องแต่งกายและอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบการแสดงค่ะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยกับการออกแบบองค์ประกอบการแสดงนะคะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการแสดงที่อยู่บนเวทีค่ะ จึงจำเป็นที่จะต้องมีองค์ประกอบในการแสดงที่ดีและสมบูรณ์ จึงจะทำให้การแสดงนั้นออกมาสวยงามค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าองค์ประกอบนั้นต้องมีอะไรบ้างค่ะ หนึ่งเลยนะคะ มีฉากซึ่งจะช่วยสร้างบรรยากาศในการแสดงค่ะ สอง มีความพร้อมของอุปกรณ์ประกอบการแสดง และสุดท้ายนะคะ มีความพร้อมของเครื่องแต่งกายของผู้แสดงค่ะ ฉากในการแสดงนั้นนะคะ ล้วนมีความสำคัญมากนะคะ ที่จะสร้างบรรยากาศของการแสดง ที่ทำให้ผู้ชมเกิดความคล้อยตามและสร้างความน่าสนใจมากขึ้นค่ะ เช่น ถ้าฉากนั้น ถ้าในตอนนั้นนะคะ จะต้องอยู่ในป่า นักเรียนทราบไหมคะว่าในป่านั้นจะต้องมีอะไรบ้าง มีต้นไม้ ยกตัวอย่างนะคะ พระรามตามกวางนะคะ พระรามตามกวางเนี่ย กวางก็จะต้องอาศัยอยู่ที่ป่านะคะ ในการแสดงตอนนี้เราก็จะจำลองนะคะ จำลองให้ฉากนั้นเป็นป่า จะประกอบไปด้วยต้นไม้ก็ได้ ก้อนหินก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นการแสดงอยู่ในป่านั้นเลยเพื่อให้สมจริง หรือการแสดงรำเบิกโลง เมขลารามสูรนะคะ ในตอนที่รามสูรขว้างขวาน ก็จะเป็นยังไงคะ มีฉาก มีสายฟ้า มีอะไรแลบออกมานะคะ ให้เหมือนกับว่าอยู่บนท้องฟ้าจริงๆ มีก้อนเมฆด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ หลักของการออกแบบฉากแบบง่ายๆเลย มาดูนะคะ การสื่อความหมาย ฉากนะคะ จะออกแบบสามารถสื่อความหมายของการแสดง สร้างบรรยากาศได้ดีนะคะ ให้กับผู้แสดงเนี่ยได้เห็นความชัดเจนของในฉากนั้นๆนะคะ ความสัมพันธ์กับชุดการแสดง ควรออกแบบฉากนะคะ ให้สัมพันธ์กับชุดการแสดงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบต่างๆ ที่จะส่งเสริมให้ชุดการแสดงนั้นมีความโดดเด่นและสวยงามค่ะ การออกแบบเครื่องแต่งกายนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นในการแสดงเป็นอย่างมากค่ะ เครื่องแต่งกายของผู้แสดงนะคะ โดยมากจะถูกออกแบบขึ้นอย่างสวยงาม และเหมาะสมกับการแสดงในแต่ละชุดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า หลักของการออกแบบนั้นมีอะไรบ้างค่ะ หลักการจัดหาหรือออกแบบเครื่องแต่งกายนะคะ ให้เหมาะสมในการแสดง อันดับแรกเลยก็คือ สอดคล้องกับความหมายของการแสดงค่ะ เครื่องแต่งกายนะคะที่จะจัดหาออกมาหรือว่าออกแบบใหม่นั้น จะต้องมีความหมายให้เข้ากับชุดการแสดงค่ะ เช่น เต้นกำรำเคียว ผู้แสดงจะต้องใส่ชุดชาวนา เพราะว่าชุดการแสดงนี้เกี่ยวกับอาชีพการทำนาเป็นต้นค่ะ มาดูนะคะ มีความสัมพันธ์กับผู้แสดงค่ะ สัมพันธ์อย่างไร อ่า เครื่องแต่งกายนะคะที่จัดหาหรือออกแบบนั้น จะต้องเหมาะสมกับผู้แสดง เช่น ผู้แสดงที่เป็นเพศชายก็ต้องแต่งกายแบบเพศชายนะคะ ผู้แสดงที่เป็นเพศหญิงก็ต้องแต่งกายแบบเพศหญิงนะคะ และที่สำคัญก็คือขนาดของเสื้อผ้าจะต้องเหมาะสมกับตัวของผู้แสดง และสีสันจะต้องสวยงามเข้ากันค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการออกแบบอุปกรณ์ประกอบการแสดงค่ะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยนั้น บางชุดนะคะ จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบการแสดงด้วย จึงจะทำให้การแสดงชุดนั้นมีความสมบูรณ์และสวยงามนะคะ เช่น การแสดงระบำดอกบัวนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าระบำดอกบัว เพราะฉะนั้นผู้แสดงก็จะต้องถือดอกบัว การแสดงรำฉุยฉายกิ่งไม้เงินทองนะคะ ผู้แสดงก็จะต้องถือกิ่งไม้เงินและกิ่งไม้ทองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าหลักของการออกแบบอุปกรณ์ประกอบการแสดงอย่างง่ายๆนั้นมีอะไรบ้างค่ะ หนึ่ง สอดคล้องกับเนื้อหาหรือชุดการแสดงค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะจะต้องมีความสัมพันธ์หรือเกี่ยวข้องกับชุดการแสดง ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเนื้อหาเพลงที่ใช้ประกอบหรือความหมายของแต่ละชุดการแสดงค่ะ สอง นะคะ สอดคล้องกับเครื่องแต่งกายนะคะของผู้แสดง อุปกรณ์ที่ใช้ประกอบการแสดงนะคะ จะต้องมีความเหมาะสมกับเครื่องแต่งกายของผู้แสดงค่ะ มีลักษณะเป็นไปในทางทิศเดียวกัน และมีความผสมผสานกลมกลืนกันค่ะ มาดูเกร็ดความรู้นาฏศิลป์ไทยกันบ้างนะคะ นักเรียนอาจจะเคยเห็นการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์แล้ว นักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้ว่า อ๋อ คนนี้แต่งกายแบบยักษ์ คือยักษ์ อันนี้แต่งกายแบบลิง คือลิง แต่นักเรียนทราบไหมคะว่าชื่อเป็นทางการของการแต่งกายโขนเรื่องรามเกียรติ์นั้น เราเรียกว่าอะไร เราเรียกว่าการแต่งกายยืนเครื่องค่ะ นักเรียนเคยชมรามเกียรติ์ไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยเหรอว่าเสียดายจัง รามเกียรติ์นะคะเป็นโขนที่สนุกสนานมากนะคะ มีหลายตอนมากเลย ผู้แสดงนะคะก็จะแต่งกายตามบทบาทที่ตัวเองได้รับ เช่น ยักษ์ ต้องสวมศีรษะโขนที่เป็นยักษ์ เอ๊ะ ถ้าเป็นยักษ์นั้น เราจะต้องมีอะไรคะที่สามารถบอกให้ผู้ชมได้รู้ว่านี่คือยักษ์ นักเรียนทราบไหมคะ
เขี้ยว
อ่าเก่งมากค่ะ ยักษ์จะมีเขี้ยวนะคะ หน้ายักษ์ก็จะแลดูดุดุนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเป็นลิงล่ะ ศีรษะลิงจะเป็นยังไงคะ
กลม
ศีรษะกลม <laughs> ลายของศีรษะนะคะ อาจจะมีวนๆ วนๆ เหมือนลาย อาจจะเป็นลายขนก็ได้ ขนของลิงนะคะ แต่ตัวละครในรามเกียรติ์ที่ไม่ต้องสวมศีรษะ แต่งหน้าสวยงามนะคะ ก็จะเป็นพระนะคะ เช่น พระราม พระลักษณ์ นางสีดา นะคะ แล้วก็เทวดานางฟ้านะคะ อันนี้คือเราไม่ต้องสวมศีรษะเลยนะคะ เราแต่งหน้าเพื่อความสวยงามนะคะ อ่ะ นักเรียนมาดูนะคะว่าการแต่งกายยืนเครื่องโขน ตัวพระ ตัวนาง ตัวยักษ์ และตัวลิงนะคะ ที่กรมศิลปากรใช้ปฏิบัตินั้น มีการสืบทอดวิธีการแต่งกายมาจากโบราณค่ะ ทั้งกรมมหรสพ วังสวนกุหลาบ และวังเจ้าคุณพระประยูรวงศ์ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาการออกแบบเครื่องแต่งกายและอุปกรณ์ประกอบการแสดง นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนนะคะ เนื้อหานี้อาจจะดูยาก แต่จริงๆแล้วไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education